สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะปิ้ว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 ใกล้วันเกิดเอลินแล้วค่ะทุกคนแล้วเมื่อเช้าเราก็เลยถามเอลินว่าเอลินอยากได้อะไรเป็นของขวัญเอลินบอกว่าคิตตี้เรากับพี่อั๋นก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญให้เอลินเป็นคิตตี้แบบเยอะเยอะใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวก่อนมันมีชื่อพี่ด้วยเหรอเมื่อกี้
เอ้าก็เมื่อเช้าเราคุยกันไงเราเล่าให้เธอฟังว่าเธอเอลินอยากได้คิตตี้เป็นของขวัญเธอบอกเออเออเอาดิ
แต่พี่ไม่ได้บอกว่าพี่จะจ่ายนี่
เราเป็นแฟนกันเราก็ต้องจ่ายร่วมกัน
เนี่ยไม่ได้ไปเลือกด้วยนะ
เธอให้ของขวัญหลาน
แต่นี่พี่ไม่ได้ไปเลือกด้วยนะ
เราเป็นตัวแทนวันนี้เราเป็นตัวแทนคิตตี้ทุกคนค่ะนี่ค่ะที่คาดผมอันนี้คือโบของคิตตี้และเต็นเต็นคิตตี้ค่ะทุกคน นี่คือตัวแทนคิตตี้เดี๋ยวจะไปเลือกคิตตี้ให้เพราะเธอเป็นผู้ชายเธออาจจะเลือกคิตตี้ไม่ได้แต่เราเป็นสาวกคิตตี้ไง
มั่นใจป่ะ
มั่นใจ
งั้นท้าเลยดีกว่า
ทำไม
ถ้าไปเลือกของขวัญวันนี้นะแล้วเอลินชอบแล้วว้าวนะว้าวแบบในคลิปนี้เลยนะ
แตนแตนแตน อ่า
ถ้าว้าวแบบนี้นะพี่จ่าย ชิ้นนั้นพี่จ่ายเลย
อ่า
แต่ถ้าไม่ว้าวแบบนี้นะแบบแค่แบบหยิบหยิบกระเม็ดกระแม่นะเธอจ่าย
อ่า คือไม่ว่าชิ้นนั้นจะแพงแค่ไหนแบบเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ถ้าเอลินว้าวลุงอันก็คือเธอจ่าย
เออได้
งั้นเขาก็สามารถซื้อตุ๊กตาคิตตี้แบบนี้ตัวแล้วแบบเกือบหมื่นได้ดิ
ได้แต่ถ้าเอลินไม่ว้าวเธอก็จ่ายไง
พับเก็บไม่ซื้อ <laughs> คือเราต้องเสี่ยงเหรอ
เสี่ยงดิ
แต่เรามั่นใจยังไงของที่เราชอบเอลินก็ชอบแน่นอน
อ้าวถ้ามั่นใจอย่างนี้พี่ไปกดตังค์เลยไหม
เอาไปกดตังค์เลยทุกชิ้นวันนี้พี่อั๋นได้จ่ายแน่นอนค่ะทุกคน
มันอกมั่นใจ
ระดับอาแจ่มแล้วทำไมถึงจะทำให้หลานชอบไม่ได้ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มีเตรียมนะไม่ใช่ไปสะกิดหยิกตูดหลานอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใครเขาทำอย่างนั้นกัน
<laughs> เธอเนี่ยแหละตัวดีเลย
ไปค่ะไปเจอกันที่ห้าง ตอนนี้เรามาถึงห้างแล้วนะคะทุกคนและข้างหน้าเราตรงนี้คืออะไร Hello Kitty เอาเลยเริ่มโอ้ยความคิตตี้นี้โอ้ยทั้งหมดเลยคือคิตตี้ทั้งหมดค่ะทุกคนอ้ายน่ารักมากทุกคนดูนี่ดิ พี่อั๋นตายแน่บอกเลยเอลินว้าวแน่นอนทุกคนใส่แล้วเป็น feel นี้ดูดิ ชุดนี้เป็นชุดแรกเพราะว่าเป็นขาวแดงสัญลักษณ์คิตตี้แล้วก็เป็นคิตตี้ทั้งตัวและเอลินชอบความระบายระบายที่แขนเอลินว้าวแน่นอนค่ะทุกคนมีชุดใส่ไปเที่ยวแล้วก็ต้องชุดนอนเพราะว่าเอลินใส่นอนทุกวันและชุดนอนเราก็เอาอันนี้ค่ะทุกคนทุกคนดูความแบบคิตตี้ทั้งตัวโอ้ยน่ารักมากอันนี้ไปอีกหนึ่งชุดยังไงลุงอั๋นก็จ่ายซื้อได้เลยช็อปเต็มที่เอาอันนี้อีกหนึ่งชุดค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนเลือกชุดให้เอลินได้แล้วนะคะที่ต่อไปก็คือนี่เลยค่ะทุกคนมุมนี้เลยเต้นเต้นชิ้นต่อไปค่ะทุกคนนี่เลย ตาดา แว่นตาว่ายน้ำทุกคนค่ะนี่เห็นไหมว่าตรงนี้เป็นคิตตี้อะทุกคนซึ่งแว่นตานี้นะคะอีกสองวันเอลินจะไปเรียนว่ายน้ำค่ะทุกคนเพราะสระว่ายน้ำเปิดแล้วอันเนี้ยเอลินกรี๊ดแน่นอนพี่อั๋นจ่ายทุกชิ้นแน่นอนหาชิ้นต่อไปดีกว่าค่ะและชิ้นต่อไปนะคะทุกคนตาดา กล่องดินสอที่มีไม้บรรทัดดินสอแล้วก็กบเหลาดินสอและยางลบที่เป็นลายคิตตี้อยู่ข้างในค่ะทุกคน คือช่วงนี้เอลินเขาต้องหัดเขียนหนังสือเพื่อที่จะเข้าอนุบาลหนึ่งนะคะในปีหน้าเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เหมาะกับเอลินมากว้าวแน่นอนเพราะเขาอินกับเครื่องเขียนอยู่ตอนนี้ แต่ละอย่างเก่งมากอาจารย์เก่งมากไปชิ้นต่อไปค่ะมีกล่องดินสอแล้วเราก็จะต้องมีสมุดคิตตี้ค่ะทุกคน ข้างในเขาก็มีความเป็นคิตตี้เอลินว้าวแน่นอนและอันต่อไปค่ะทุกคนเอลินว้าวไม่ว้าวไม่รู้แต่ลุงอั๋นจะต้องว้าวเพราะเป็นชินจัง collab กับคิตตี้เป็นปากกานะคะทุกคนอันเนี้ยเอายังไงก็เอาตะดา อันต่อไปที่อั๋นต้องจ่ายแน่นอนเพราะว่าแพงด้วยและเอลินยังไงก็ต้องว้าวค่ะทุกคนโต๊ะญี่ปุ่นเขียนหนังสือแล้วเอลินเขาใช้อยู่แล้วเพราะว่าเอลินเขานั่งเขียนนั่งระบายสีเขาก็ใช้โต๊ะญี่ปุ่นนะคะทุกคนว้าวแน่นอนค่ะทุกคนยังไงพี่อั๋นก็ต้องจ่ายเดี๋ยวเราจะเริ่มจากของเล็กๆจิ๋วๆแล้วก็ค่อยๆไล่ไปใหญ่ๆจนถึงโต๊ะญี่ปุ่นนะคะ ให้เอลินค่อยๆว้าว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 อย่างนี้เลยพี่อั๋นจะได้ต้องจ่ายทุกอันเพราะว่าถ้าสมมติว่าให้ของชิ้นใหญ่ตั้งแต่แรกจะว้าวไปแล้วแล้วพอชิ้นเล็กลงมาจะไม่ว้าวแล้วไงทุกคนเราจะต้องมีแผนการนิดนึงเพื่อให้เราไม่ต้องจ่ายเลยอันนี้คือไม่ใช่ว่าไม่อยากจ่ายให้หลานนะแต่ว่าพี่อั๋นเขาเป็นคนท้าเราเองเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะทุกคน <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วก็เก็บบิลไว้และเราก็เอาไปเบิกพี่อั๋นกันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ แล้วมีคนแย่งที่คาดผมเราไปใส่ค่ะทุกคน <laughs> พร้อมจะเจอเซอร์ไพรส์หรือยังคะ
สอง
พร้อมแล้ว งั้นนั่งรอตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเอาก่อนโอเคไหมโอเค อยู่กับลุงอันไปก่อน นั่งรอหน้ากล้องเลย <laughs> ปิดตาด้วยนะ
ปิดตาด้วยปิดตาด้วย
ปิดตาด้วยนะ <laughs> ปิดตายัง มาแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอะไร
อุ๊ยอะไร อะไร อะไรนะ โอ้ยเสียงสองด้วย แกะอันไหนก่อนดีนะ อันนี้ก่อนดีกว่า เล็กๆ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น เอาออกยังไง ช่วยกันแกะ นี่เฮ้ยในกล่องมีอะไรนะ เฮ้ยในกล่องมีอะไรนะ เฮ้ยดูหน้าดิ ดูหน้าดิอุ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ชุดนอน
ชุดนอนแล้วนี่อะไรอะ
เจเจนี่เจ้าจะบอล
ว้าวไหม ว้าวดูดู
อ่าชี้นำอ่ะชี้นำอ่ะ
อะไรก็น้องว้าวแล้วไง
ไม่ชี้นำอ่ะ
ว้าว
เอลินว้าว ขอตังค์
ขี้โกง
ขี้โกงอะไรน้องว้าวแล้ว
เราชี้นำมากเลยว่าว้าวเปิดมา
ขอตังค์ขอตังค์
อันนี้ยังไม่นับเปิดมาต้องว้าวเองเปิดมาแล้วชอบต้องว้าวเลย
โอเคได้
นี่ยังนี่ยัง
อันนี้เท่าไหร่หรอชุดละพัน
สองชุดก็
สองพันพี่อ่านตายแน่เอลินว้าวแน่นอนยังไงลุงอันก็จ่ายซื้อได้เลย
ว้าวแจ่มใสโดนไปแล้วสองพัน
กล่องต่อไปดีกว่า
ยัง
อุ้ยว้าวตั้งแต่กล่องหนึ่งพัน <laughs> ไม่รู้แหละว้าวตั้งแต่กล่องกล่องเมื่อกี้อาจจะแบบไม่ใช่ลายคิตตี้ไงอันนี้แบบสีชมพูซาริโอไง หนึ่งพันก่อน โอ้โห เหลืออีกพันหนึ่งเหลืออีกพันหนึ่งอุ้ยแกะแล้วแกะแล้วอาแจ่มซื้อให้เพราะอะไรรู้ไหม
มันตัวลิง
ใกล้วันเกิดเอลินแล้วค่ะทุกคนอุ้ยกล่องเปล่านี่นา เดี๋ยวหยิบมาให้เอลินดูทีละชิ้นเพราะเราจะได้ว้าวทีละชิ้น เออเอ้ยเดี๋ยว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 แตนแตนแตนว้า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ กล่องดินสอ ข้างในมีอะไรนะว้าวที่หนึ่งอีกอีกหนึ่งพันเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันชิ้นเดิม
เดี๋ยว
อะไรอะไรอ่ะ
โอ้โห โอ้โหกันไกลกันไกล
นี่อันนี้
เสียสติไปแล้วเสียสติ
อันนี้อันนี้แต่อันนี้แต่อันนี้
อ๋อตัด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 เปิดดูข้างในสิข้างในมีอะไรนะ อุ๊ยอะไรอะดินสอ ยางลบแล้วก็ไม้บรรทัดไม่รู้เอลินว้าวไปแล้วเมื่อกี้
ก็เขาว้าวอันเดิมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาว้าวกล่องนี้คือกล่องเนี้ยหนึ่งพันแต่อันนี้ชิ้นนี้หนึ่งพัน
โอ้ยนี่เก็บตังค์เก่งเหลือเกิน
เอาเอามาก่อนเอลินว้าวแล้วตามสัญญา
อะไรวะเอาจริงเหรอ
จริงหนึ่งพันหนึ่งพัน
เออ โอเคโอเคโอเค
ชิ้นต่อไปมีอีกนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนโอเคอันนี้ให้อาแจ่มเนาะ
ไม่
อ๋ เอาให้เอลินเอาว้าวเอาต่อไป
ไม่ใช่
โอ้เอาไปเก็บเลยอันต่อไปอะไรอุ้ยเมื่อกี้มีกล่องดินสอแล้วต่อไปต้องมีสมุดหรือเปล่าว้าว อะไรอะเสียงสองอีกแล้วลุงอัน อีกหนึ่งพันบาทสมุดนี่หนึ่งพันเลยนะเนี่ย
สมุดบ้าอะไรพันหนึ่ง
จริงจริงจริงเดี๋ยวดูบินดิ เออ นี่ ชิ้นต่อไปไหม โอ้เอาไปเก็บ
จ๋า ไว้จำเย่
อ๋ออะไรนะ
ไว้จำเย่
กลัวแจ่มแย่งเหรอ
อันใหม่เล
ไออันต่อไปอันนี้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 
ย
อันเนี้ยเอลินไม่ว้าวลุงอั๋นก็ว้าว
ว้าว
อันนี้ลายอะไรบ้าง
คิตตี้
กับอะไร
จากคุณจ้า
ฮะ
ใช่คิตตี้กับชินจัง
นี่อะไร
อะไร
ปากกา
อะไร ว้าว
ใช่
ว้าวว้าวว้าวลูกหลานชอบจริงจังว้าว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 
ว้าวว้าวไหม
ใจหน่อย
แกะหน่อย <laughs> ลุงอัน
ไหนมันเป็นยังไงโอ้ยน่ารัก
รีบนี่ โอ้โหรีบเลยรีบ <laughs> มามีอ่ะ
ไม่มีทางได้เลย
อันต่อไปเฮ้ยเอลินจะชอบไหมนะอันเนี้ยยังลูก <laughs>
สอนมาดีไปนะ
ไม่ได้สอนไม่ได้สอนเอลินจะชอบไหมนะอันเนี้ย
สอนมาดีเกินไป
ว้าวอะไรอะเป็นตอนนะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้หน่อย
โอ้ โห โอ้โหสติไปแล้วค่ะสติไปแล้วสติไปแล้วไม่เอาอันนี้เหรอ
เอาเอา
<laughs> อุ้ยนี่มันแว่นตาว่ายน้ำของแจมหรือเปล่า
คิตตี้
แล้วคือเดินผ่านเอาไปเก็บเลยค่ะทุกคน
ไม่ลองใส่เหรออ่ะลองใส่กันลองใส่กันตันตะเด
เดี๋ยว
น
จับไว้นะ ฮึบ ตาดา ตาดาเอ้ย ใส่ได้เลยโอ้
เห็นแล้วเก็บแล้ว
เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยอ้าวในกล่องนี้หมดแล้วอ่ะ
ไม่
เอาใหม่
อะไรตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ยอะไรตื่นเต้นเอาไปอีกพันหนึ่ง
<laughs> ทำไมมันง่ายจังวะ
อีกพันหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้มันแค่ใหญ่หรือเปล่า
เอาแกะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอท้าทายหน่อย
อะไร เออ
ถ้าเปิดมาแล้วไม่ว้าวนะ
เออ
เอาตังคืนมา
ได้
แต่ถ้าเปิดแล้วว้าวเอาไปอีกใบ
ได้
โอเค
ก็ต้องได้อีกใบอยู่แล้วปะ
ไม่รู้ ใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฉีกให้นะ โอ้ฉีกเลยเอาฉีกเลยฉีกเลย แกะแล้วนะ ดึงออกแล้วนะ แต่ดา ใช่ปะ
ไม่ว้าวอ่ะ
ใช่ปะ
จ่ายเลยจ่ายคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ อะไร <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โทษที
ว้า อะไรอ่ะ
โต๊ะเขียนหนังสือ
ตัวใหญ่ตัวแม่
โอ้ น้องว้าวแล้วค่ะเมื่อกี้ โอ้ว้าวอีกรอบนึง
สองพันแล้วเหรอสามพันแล้ว
ว้าวอีกรอบนึง โอ้
โอ้โห หมื่นหนึ่งแล้วมั้งลูก เออเท่าไหร่แล้ว
สามรอบ
สามพัน
โอ้โหชอบแม่ลิน ว้าวอีกรอบนึง เอลินเอ้ยทำดีมากเลยลูกเอ้ยไหนลองดูซิพอดีเอลินหรือเปล่านะ โอ้ โอ้โห
นี่อะไรไป
อันนี้ไว้ใส่แก้วน้ำ
ร้อนนะ
อันนี้ไว้เขียนหนังสือไง
ร้อนนะ
อันนี้เอาไว้ใส่ปากกาดินสอชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบเอามาอีกไหม
หมดแล้ว
<laughs> หมายถึงอะไร
หมดตังค์แล้ว
<laughs> เอลินหันมาบอกว่าเราได้เยอะเลยกี่บาทเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก่อน เนี่ยเตรียมมาทั้งหมดแปดพัน
เออ
หมดเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด
เดี๋ยวให้ดูบินแป๊บหนึ่งแล้วก็มีอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงนี่ซื้อมาให้ผ้าห่มคิตตี้
ใช่เหรอ
ใช่ปะอาจารย์ซื้อมาให้ใช่ปะ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยใช่โอ้ยอันนี้คือผ้าห่มของโปรดเอลินค่ะทุกคน
ของโปรด
ผ้าห่มผ้าห่มผืนโปรด <laughs> จะให้ทุกคนดูบิล <laughs> ที่เราเสียไปทั้งหมดนะคะนี่ดูราคา ตาดา
สามพัน
yes นี่สามพันสามพันสามสิบบาทนี่
สามพันใช่ ใช่สามพันสามสิบบาท
ใช่
ทอนด้วยครับทอนทอนทอน
ไม่มีทอนก็ให้แล้ว
ก็ทอนทอนทอน
ได้แล้วก็คือได้เลย
เออ มันมันมันราคาของมันเท่ากับสามพันกว่าบาททำไมต้องจ่ายตั้งแปดพัน
ก็เธอจ่ายของเธอเองชิ้นละพันชิ้นละพันเนี่ยเธอก็ให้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 
ฮะ
ก็ไม่ต้องทอนนี่ค่ะทุกคนไปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากอวยพรวันเกิดให้เอรินก็คอมเมนต์มาอวยพรวันเกิดให้น้องเอรินได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ห้าพัน
นี่จ้า
อะไรวะ